เอาก็นั่งอย่างนี้จะเป็นไรไป พระองค์ไหนที่ ควรจะรับได้ เราสมมติว่า เราบอกเพียงสองเงื่อน องค์นี้จะสามารถทราบได้ถึงสี่เงื่อน เราก็บอกเพียงสองเงื่อน ถ้าองค์ไหนที่จะควรบอกเพียงเงื่อนเดียวจะสามารถ สืบเนื่องกันไปได้หมดทั้งสี่เงื่อนเราบอกเพียงเงื่อนเดียว แล้วถ้าองค์ไหนที่จะไม่ได้เรื่อง เราจะบอกถึงสามเงื่อนบอกถึงสี่เงื่อนเลย ถึงขนาดนั้นไปยังเอาห้าเงื่อนมาอีกด้วย เราบอกเพียงสี่เงื่อนเงื่อนที่ห้าเอามาคือเงื่อนบ้าเข้าใจไหมมันได้มาอีกเพิ่มอีก โอ้เราจะตายนะ เป็นหัวหน้าคนนี่เพราะว่าผู้มาให้เรามาศึกษาอบรมนี่มันจะต้องอ่านภูมิกันอยู่ในนั้นเสร็จนี่สั่งแต่ละอย่างละอย่างนี้เป็นการอ่านภูมิคนนั้นอีกทีนึงเราจะปฏิบัติยังไงนี่สมมติเวลาสั่งอย่างนี้นี่แล้วจะเคลื่อนคาดไหม แล้วเมื่อเคลื่อนคาดมามันก็ทราบก็ทราบทราบจะพูดบ้างไม่พูดบ้างเฉยแต่อ่านไปในตัวนั่นแหละ อยู่นั้นเป็นประจำอย่างนี้เราอยู่ในวัดสอนพระ ไม่ได้หมายถึงว่าจะขึ้นบนธรรมาสน์โน่น บนขืนตั้งนะโมตัสสะเลยถึงจะว่าสอนคนวะ ถ้าสอนอย่างนั้น มันถึงหนัก ยิ่งถ้าอาจารย์มั่นด้วยแล้วโอ้โห อุบายสอนคนหนึ่ง ท่านยังยักออกมาเท่านั้นแหละ มันจะ นั่งงงเป็นไก่ตาแตกกันหนึ่งเลย อืมท่านยกตัวอย่างท่านว่าอย่างนี้นะ เรายกตัวอย่าง เวลาท่านจะพูดท่านก็ว่า เออผมได้แนะนำสั่งสอนมาหมู่เพื่อนมาเป็นเวลานาน ไม่ทราบว่ากี่สิบปีมาแล้ว ท่านว่าอย่างนี้นะ แล้วหมู่เพื่อนได้คิดยังไงบ้าง เท่านั้นน่ะ นี่จะตีความหมายว่าไงล่ะอย่างนี้น่ะ เขาก็คอยฟังใครๆก็ฟัง เงียบไม่มีใครพูดเลย ท่านก็เงียบท่านจะคอยฟังเสียงนี่ มันจะออกช่องไหนหรือว่าอยู่ทั้งวันมัน วัดตั้งแต่เปลวอะไรเปลวบ้าเข้าใจไหมช่องบ้ามันทั้งวันก็ไม่ทราบพอไปตบปากรูเหมือนแย่เนี่ยพอตบปากรูปั๊บมันปิ๊บ ออกช่องบ้านไปแล้ว มันจะออกช่องนั้นจะออกช่องไหนก็ไม่รู้ล่ะเคยเห็นไหมแย่ อยู่ในวัดเยอะๆๆไม่เห็นได้ไงมันมีรูมีรูแล้วมันยังมี ช่องหลบภัยมันอยู่เออมันไม่ใช่ช่องบ้าเหมือนพระนะ ช่องของแย่นะมันช่องหลบภัยช่องของพระมันช่องบ้าเข้าใจไหมล่ะ เพราะท่าน ท่านพูดอย่างนั้นก็ต่างคนก็เงียบ นี่เราจะแปลว่ายังไงเป็นว่าไง นี่ผมได้แนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนมาเป็นเวลา หลายสิบปี แล้วหมู่เพื่อนที่ได้มาศึกษาอบรมกับผมมีความรู้สึกยังไงบ้าง เท่านั้นไม่พูดมาก ท่านก็นิ่งเหมือนกัน พระกำลังอยู่ในที่ประชุมก็นิ่งเงียบหมด มีพระบ้าองค์เดียวนะผิดก็ถูกกูก็ขึ้นช่องนี้แล้วก่อนเถอะว่าจะเป็นช่องบ้าช่องนี้กูจะขึ้นช่องนี้แล้วกู กูควัดไว้ช่องนี้นี่นะเออเรามีช่องเดียวของเรานี่ เออแต่ก็พอดีถูกนั่นแหละ ก็บอกว่าคิดเต็มหัวใจแล้วว่างี้เลย เรื่องคิดเกี่ยวกับตัวเองและครูบาอาจารย์ที่ให้การอบรมสอนและความเมตตานั้นคิดอย่างถึงใจแต่เวลานี้ความยุ่งวุ่นภายในจิตนี้ยุ่งเกินประมาณ เกินกว่าที่เราจะ ทำอะไรต่ออะไรในโอวาทครูบาอาจารย์ที่จะมาให้เป็นแบบเป็นฉบับไม่ได้ เพราะเวลานี้กำลังยุ่งภายในนี้มากกว่าเออเอาละนะ ฉันว่าอย่างนี้นะ เรื่องยุ่งภายในกับเรื่องยุ่งภายนอกยุ่งภายในเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ยุ่งภายนอกเป็นผลพลอยได้ต่างหากท่านตอบเพียงเท่านั้นพอ ในความหมายก็ว่า ฟังมาขนาดนี้ใครได้จดจารึกใครได้อะไรๆใครจะเขียนจะอะไร ออกไว้บ้างหรือจะปล่อยให้มัน หายสูญไปตามอากาศทั้งหมดความหมายท่านว่าอย่างนั้นเราคิดนะ เพราะเราจึงบอกเราคิดอย่างเต็มหัวใจแต่เวลานี้กำลังยุ่งมากคือไม่สามารถที่จะเขียนจะอะไรของท่านได้ คุณความหมายว่าไง เรายุ่งของเราจริงๆนี่ ท่านก็ตอบมาทันทีเลยเออเอาละท่านว่าไง ยุ่งภายในเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ยุ่งภายนอกเป็นผลพลอยได้ต่างหากท่านว่าผลพลอยได้ก็หมายถึงว่าขอให้เต็มภูมิแล้วการแนะนำสั่งสอนคนหรือจะทำอะไรคนนั้น มันง่ายยิ่งกว่าที่เราจะนำรากฐานนั้นสำคัญคันนี้มาแจกคนนั่นใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรจะแจกความหมายว่างั้นถ้ามีแล้วมันก็แจกได้แน่เพราะว่างั้นละมั้ง ตกลงก็เลยผ่านไป เนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะถ้ามันได้พูดอะไรมากมายนะ ท่านแยบแยบออกมาจะสั่งใครอะไรนี่เหมือนกันแยบ ตอนนั้น คือท่านให้เอาไปคิด เพราะผู้มาศึกษาต้องใช้สติใช้ปัญญาไม่อย่างนั้นฆ่ากิเลสได้ยังไง กิเลสมันมีความฉลาดแหลมคมเหนือโลกธาตุมันถึงได้ครอบหัวโลกธาตุนี่ แล้วสติปัญญาไม่พอสติปัญญาทำเป็นเป็นมีสติปัญญาเป็นต้นนี่เป็นสิ่งที่ปราบกิเลสทั้งหลายซึ่งตัวฉลาดไม่อะไรเกินยิ่งกว่าธรรมเหล่านี้ไปได้ ถ้าอันนี้ไม่มีก็ปราบไม่อยู่เพราะฉะนั้นการสอนท่านจึงสอนเรื่องของสติปัญญาเป็นของสำคัญมาก เมื่ออ่านสติปัญญาคนนี้ออกคนนี้มีอันนี้นี่ควรจะปราบกิเลสประเภทนั้นประเภทนั้นได้ และควรจะปราบไปได้โดยลำดับเพราะสติปัญญาเมื่อผลิตอยู่เสมอแล้วจะแตกแขนงไปแล้วสามารถแก่กล้ารอบตัวได้นั่นความหมายว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการเกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ลูกหาแต่ละลายละลายนี่จึงมีแต่อุบายทั้งนั้นท่านท่านจะมั่นจะบอก คงเพ่งเบ้งเบ้งไปเลยไม่ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าท่านไปบิณฑบาตกับ พวกที่หนึ่งขั้นกับแบบออกแบบหนึ่งพวกคนพวกหนึ่งท่านก็ไปแบบหนึ่งนะ เช่นท่านไปบิณฑบาตแล้วกับพวกมูเซอร์ เวลาบิณฑบาตนี่ ตัวเจ้า อ่าอันนี้สุกินเป็นสุกินได้กะ กินได้กะนั่นท่านว่าท่านตอบอันนี้สุกินได้ไหม เขาบอกว่ากินได้ มีผักเขาก็ไปคว้าเอาผักมามาใส่บาตรท่าน แล้วก็ชี้เข้าไปในรังไข่ละที่นี่นะ อันนี้สู้กินได้ไหม ไข่ในรังบอกว่ากินได้แล้วก็คว้าเอาไข่มาโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไข่อย่างนี้เราไม่กินบอกทำไม สูถึงว่ากินได้ว่าอ๋อเรากินกินกินได้เรากินได้หลายหลายแง่แล้วไม่ได้กินได้แบบนี้ท่านว่างั้นท่านก็ผ่านไม่งั้นจะติดเขานี่ เนี่ยถ้าไปหาพวกนั้นท่านก็บอกอย่างนั้นกินได้ท่านว่างั้น เขาอะไรอะไรมาท่านก็บอกว่าได้ แต่ถ้ากับคนเราที่ทั่วไปที่ไปรู้อย่างนี้แล้วจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหมมันมีหลายขั้นหลายภูมิสอนอนุบาลอย่างหนึ่งสอนประถม หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหนึ่งมัธยมหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกสอนอีกแบบหนึ่งมันหลายแบบกันนี่ หลักธรรมก็ตั้งแต่พื้นพื้นของธรรมไป จนกระทั่งถึงธรรมละเอียดสุดจะไปสอนแบบหยาบๆอย่างนี้ได้ไงนะ อย่างท่านอาจารย์มั่นท่านสอนคนน่ะ สอนพระพระมีแต่ผู้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติด้วยกันทั้งนั้นมุ่งสติปัญญามุ่งการอบรมเพื่อความพ้นทุกข์เพราะจะไปสอนแบบชาวบ้านแบบอะไรๆไม่ได้ท่านไม่เอา ท่านจะสอนให้คนฉลาดท่านต้องแยบอย่างนี้ใครจะจับได้แล้วแยบตรงนี้นิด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 เท่านั้นให้ปฏิแผลเองสติปัญญาเกิดขึ้นกับกับเจ้าของเองนี่กินไม่หมด แต่คนอื่นหยิบยื่นให้แล้วมันหลุดไม้หลุดมือไปได้เหมือนอย่างเราของเราไปหาหยิบยืมมาจากคนอื่นคนใดเนี่ยเมื่อเราหมดแล้วก็ไม่มีปัญญาหาแต่ถ้ามันเราผลิตได้เองเกิดด้วยสติปัญญาเราเองกินมันยังค่ำจนกระทั่งตายไม่หมดนะ ท่านหมายอย่างนั้นเข้าใจไหมล่ะที่พูดอย่างนี้ หรือจะให้ขึ้นโฆษณาบนศาลานั่นเอง อืมแล้วเข้าใจว่าเทศแล้วอย่างนี้หรือจะให้ขึ้นตั้งนโมนั่นเอง มันจะตายนะอันผู้ไม่ตั้งนโมนี่นะ มันหมดไปทั้งทั้งที่ไม่ตั้งนโมนะลมนะ โอ้อะไรก็ไม่รู้
หลวงพ่อครับไอ้คำว่าสติปัญญาเนี่ยฮะถ้าพูดถึง ยังยังไม่ถึงซึ่งสติขึ้นมาก่อนแล้วปัญญาจะเกิดนะฮะ
ลองทำซะก่อนที่ได้อะไรเกิดก่อนเกิดหลังก็มาเล่าอาจารย์ฟังมั่งสิ อืมนี่อาจารย์พูดจนหมดลมแล้วนี่
สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะฮะ
งั้นที่ต่อยมาก็สวนอะไรหมัดนั่น ก็คนหนึ่งเตรียมจะต่อยอยู่แล้วนี่ พอกระดุกกระดิกกับนี่จะอาย เข้าใจไหมอืม
เข้าใจครับเข้าใจ
อืมมันกระดุกกระดิกคอยจะจะเพ่นเข้าใจไหมคอยจะเพ่นมันมีนิทาน
นี่ผมถามเผื่อคนที่ก็ยัง
นะจะเล่านิทานให้ฟังอยากก็ตามนะเราพูดว่าเป็นคติสอนใจเป็นอะไรไปเรื่องความระวัง เรื่องความระวังคือไอ้นั่นมันไปเจอจงอางหนึ่งแล้วมันเข็ดใจไหมล่ะ มันไปต่อนกเขา ตื่นเช้าก็ไปต่อนกเขาทั้งวัน ข้าวไม่สนใจจะกินเลยพอ พอตื่นเช้าก็ไปต่อนกเขาจนกระทั่งค่ำนกเขาไปนอนหมดแล้วถึงมามาบ้าน วันนั้นก็ไปต่อนกเขางั้นมันไม่ได้สนใจกับการกินข้าวอิ่มไม่กินไม่กินไม่ไม่สนใจ ที่นี่ แม่ยายก็คงเป็นแม่ยายเหมือนนี่แหละค่ะมีเป็นแม่ยายจันไรสักหน่อยเนี่ย ก็เลยคิดว่าเออไอ้นี่มันยังไงวะ ตื่นเช้ามาเช้ามันไม่เคยสนใจกับข้าวกับน้ำเลยการงานอะไรมันก็ไม่สนใจมันแบกได้พันเนียดแล้วมันก็ลงไปทุ่ง ทุกวันจนค่ำมันถึงมามันไปอยู่ยังไงมันไปกินยังไงกูจะไปแอบดูมันก่อนนะมันไปไงวะ แล้วไปก็ได้แบกด้ามเสียมมายุงออกไปสีดำๆเหมือนสีงูจงอางนั่นน่ะ อืม แล้วก็พอไปก็เขาทำนาเสร็จใหม่ๆนี่นะ ก็ฟางฟางก็ขึ้นแล้วเขาก็วางข้าวก้อนข้าวเขาน่ะเป็นทางเป็นทางเป็นทาง แล้วไปได้ยินเสียงนกเขามันขันคูอยู่ต้นไม้ มันคงจะอยู่ที่นี่ได้ยินเสียงนกเขาขันสองตัวสามตัวอยู่นี่ ยายนั้นเขาก็แอบไปแอบไป พอดีแอบไปก็กำลังเห็นมันกำลังคลานดูนกอยู่นั่นน่ะ เออ ตรงนี้จะถึงจุดสำคัญนั่นเอง ฮะฟังให้ดีนะระวังให้ดีนะผู้ชายนั่นเราสำคัญมากกว่าผู้หญิงอ่ะ แล้วเนี่ยเราตามธรรมดาเราไม่ได้นุ่งกางเกงเหมือนอย่างทุกวันนี้นะเรานุ่งจงเรานุ่งโจงกระเบนนี่มันจะคลานไปเรื่อยเพลินดูนกเขาเรื่อยที่ที่โจงกระเบนมันก็หลุดแล้วที่หลุดมันก็ไม่สนใจมันก็คลานไปเรื่อยไอ้แม่ยายก็คลานแอบไปดูพอดีไปถึงทางมัน โค้งๆอย่างนี้นะเขาวางก้อนข้าวนะพอดีไอ้ลูกเขยผ่านไปทางนี้ปั๊บแม่ยายก็แอบไปถึงนี่ไปก็พอดีไปเห็นนั่นแหละนะ มันอะไรกันนี่นะไอ้ไอ้นี่นาว่างั้น ก็มันก็เลยด้ามด้ามเสียมมาอยู่เนี่ยสอดกันไปเนี่ย จะไปทำมึงก็เจ็บแล้วเบียงบักฮาที่ว่าเป็นความหมายนะเข้าใจไหม พอสอดไปพอดีมันไปไปถูกอันนั้นทางภาษานี่เขาเรียกว่าใบวีข้าวนั่นนะ อืมเขาเรียกอะไร ภาษาภาคกลางเรียกอะไร ข้าว อ่ะที่ ที่ใบข้าวมันแห้งนะ แล้วมันไปถูกที่ค่อยสอดไปนี่มันก็แอะแอะแอะมันเหมือนเสียงงูใช่ไหมล่ะไอ้ทางนั้นกำลังคานอยู่นั่นน่ะแล้วก็มองขึ้นไปข้างหลังที่มองมองขึ้นไปข้างหลังมาเห็นดำๆมันนึกว่างูจงอางที่ที่นี่เข้าใจไหมมันก็อางทีเดียว มันไม่ได้หลายคำนะอางอันเดียวคือไปหมายถึงมาจงอางกันเองอ่ะอางทีเดียว แค่นี้ แค่นี้แล้วนี่ แม่ยายก็ กลับมาบ้านอันนั้นโอ้มันเอาจริงเอาจังนะมาโอ้ใครจะไปแถวนั้นนะงูจงอางตัวเท่าด้ามเสียมเนี่ยแท้ๆเรา ก็ด้ามเสียมมาไงตัวเท่าด้ามเสียมเลยใครจะไปแถวนั้นนะมันอยู่ยังไงก็ไม่ทราบนะว่าเมื่อเช้าน้ำเกือบกัดก้นกูนะว่า มันไม่ได้บอกว่ากัดแล้วนะมันบอกจะเกือบกัดก้นกูกูมองไปนี่มันกำลังอยู่ด้วยนะมันทำงี้มาว่ามันตัวเท่าด้ามเสียมเราดีๆนะว่างั้นนะมันบอกว่าเท่าด้ามเสียมพอด้ามเสียมนี่นะ แล้วสักสามวันมันก็ไปอีก ทีนี้พอไปเนี่ยเอาอะไรนะที่นี่นะ พอไปมีอะไรแค่อ้าววิ่ง เข้าใจไหมเวลาไม่ได้ตื่นแล้วไอ้ไอ้อามันจะอ้างมันจะไปเดียวท่าเดียวนี่เหมือนกันคนเตรียมจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ไอ้อามันก็มันก็อ้างทีเดียวเลยเข้าใจไหมมันจะออกจากช่องบ้านั่นแหละนี่แหละเวลาพูดนิทานมาสรุปตรงนี้ต่างหากนี่นะ แล้วนิทานก็จบเลยแหละ จบแล้ว
หลวงพ่อ
นะ
จะเตรียมเป็นบ้าดีนะฮะอย่าเพิ่งให้เป็น
ละแล้วผมจะทีไอ้บ้าเนี่ยเราพูดเราพูดมีประโยคจบมีเหตุมีผลสมควรก่อนแล้วผ่าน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 ไม่มาซ้ำๆซักๆ พอเราไม่พูดเพื่อความเพลิดเพลินแล้วไม่พูดเพื่อเพื่อความอยากแต่เราพูดเพื่อเหตุเพื่อผลต่างๆมันสัมผัสเรื่องใดแล้วก็นำเรื่องนั้นออกมาพูดเป็นเครื่องประกอบแล้วก็ผ่านผ่านผ่านมีความจำเป็นเท่านั้นเข้าใจเลยล่ะที่พูดนี่ อ๋อ วันนี้คุณเรื่องบ้าฟังเข้าใจนะ เมื่อวานเนี่ยโอ้พระเป็นบ้าทั้งวัด เราเลยยุ่งใหญ่เลย หัวหน้าหัวหน้าบ้ายุ่งใหญ่บ้านนี่
นานๆได้ออกมาบ้าทีหลวงพ่อ
แน่บอกอยู่แล้ว โอ้ชอบไปแท้เนาะ ชอบเรื่องบ้าไม่ชอบไปแท้ ธรรมของพระเจ้าเราจะเห็นได้ชัด เห็นว่าสอนคนให้ฉลาด ถ้าผู้มีธรรมก็เริ่มจะเป็นผู้ฉลาด มีเหตุมีผลทุกอย่าง ในความเคลื่อนไหวการปฏิบัติคำพูดคำจาหนักเบามากน้อยที่จะควรออกนำออกใช้ มีเหตุผลประกอบโดยลำดับลำดา จะเป็นแง่หนักแง่เบาก็มีผลมีประโยชน์ตามๆกันไปพร้อม เพราะมีเหตุผลทุกอย่างพูดไม่ผิด นางวิทยาท่านละสวากขาตธรรมแต่ไม่ชอบชอบไม่ชอบยังไงพระสติปัญญารอบตัวหมด พร้อมทั้งทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจึงนำมานั้นมาสอนโลกด้วยพระสติปัญญาที่รอบตัวนะ ธรรมจึงเรียกว่าสวากขาตธรรมแปลว่าตรัสไว้ชอบแล้ว ถูกต้องดีงามทุกอย่างไม่ว่าทำขั้นใด เป็นนิยานิกธรรมด้วย ที่จะขับสิ่งที่เป็นข้าศึกสกปรกโสมมทั้งหลายออกได้ด้วยน้ำมันสะอาด คืออรรถธรรมนั่นแหละ ธรรมจึง ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อย ดังที่โมฆะบุคคลเศษคนเขาพูดกัน ศาสนาเป็นของพื้ของล้าสมัย คนนั้นคือคนคือคนล้าสมัยจนใช้อะไรไม่ได้นะถึงจะตำหนิศาสนาได้ลงคอ ศาสนาของพระพุทธเจ้านี่ทำคนตั้งแต่ คนดับหยาบให้เป็นคนละเอียดทำคนตั้งแต่โง่โง่ขั้นโง่ให้ฉลาดฉลาดสูงสุด ทำคนชั่วตั้งแต่ชั่วที่สุดจนกระทั่งถึงดีที่สุดได้เพราะธรรมเท่านั้น ความชั่วไม่ได้ทำคนให้ดีได้เลย นี้จะทำคนให้ชั่วหนักลงไปเท่านั้น ความดีนี่ทำคนให้ดีได้โดยลำดับจนกระทั่งถึงดีสุดยอดไม่นอกเหนือจากธรรมของพระเจ้านี้เลย คนที่เป็น ที่เคารพกราบไหว้บูชาของโลกมาตั้งแต่กาลไหนๆแล้วต้องเป็นคนมีธรรมปฏิบัติธรรม มีธรรมเป็นเครื่องรักษา ดังว่าพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้มา ในโลก ของเรานี้ไม่ทราบว่า กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านพระองค์ เพราะโลกนี้มีมา ตลอดอนันตกาลอยู่แล้ว พอพระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้ผ่านไปแล้วแล้วองค์นั้นก็มา แล้วองค์นั้นก็มาอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยอยู่นี้ตลอด เมื่อหลายครั้งหนมันก็มาเอง แล้วท่านเหล่านี้ไม่ฉลาดเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ไม่ฉลาดสอนโลกไม่ได้ โลกมันโง่อยู่แล้วจะไปต้องการคนโง่มาสอนทำไม โง่อยู่แล้วต้องการความฉลาดมาสอนนะสิมืดแล้วต้องหาความสว่างมา คนหิวคนกระหายต้องหาเครื่องเยียวยารักษา มาบำบัดรักษา ไม่ใช่จะหาความหิวมาเพิ่มเติมกัน นี่มนุษย์เราทั้งสัตว์มันโง่อยู่แล้วถ้าไม่มีคนฉลาดมาสอนจะเอาความฉลาดมาจากไหนตัวตัวบรรจุไว้ด้วยความโง่เต็มพุงอยู่แล้ว ธรรมพระเจ้าจึง เด่นที่หัวใจนะอย่าเข้าใจว่าธรรมนี้จะเด่นที่ไหน ผู้อยากจะทราบว่าธรรมของพระเจ้าที่ท่านว่ามีอยู่ประจำโลกตลอดอนันตกาล มีอยู่ที่ไหน อะไรก็ตามจะมีอยู่มากน้อยถ้าไม่มีเครื่องสัมผัสสิ่งนั้นก็เท่ากับไม่มีเราอย่าว่าแต่ธรรมเลย วัตถุต่างๆตาไม่สัมผัสอวัยวะไม่สัมผัสสิ่งนั้นเหมือนไม่มี อากาศว่าอากาศร้อนอากาศหนาวถ้าไม่มีส่วนสิ่งสัมผัสก็ไม่มีความหมายอากาศเหล่านั้นก็มีความหมาย เหมือนไม่มี ดิน น้ำลมไฟ อากาศธาตุวัตถุต่างๆรวมแล้วว่าเป็นธาตุดินถึงจะมีอยู่ในแดนโลกธาตุนี้เต็มไปหมดก็ตามเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมนะ ไม่ใช่เป็นที่สถิตของธรรม และไม่ใช่เป็นผู้จะสัมผัสสัมพันธ์รับทราบ ความอย่างละเอียดของธรรมได้นะฟังให้ ย้อนเข้ามาถึงตัวของเราตาไม่ใช่วิสัยจะสัมผัสธรรมได้หูไม่ใช่วิสัยจะสัมผัสธรรมได้จมูกลิ้นกายไม่ใช่วิสัยจะสัมผัสสัมพันธ์ธรรมซึ่งเป็นของมีอยู่นั้นได้ นี่สรุปลงแล้วก็มีใจเท่านั้น สามารถที่จะสัมผัสสัมพันธ์ธรรมทั้งหลายได้ตั้งแต่ทำขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด จนกระทั่งถึงขั้นละเอียดสูงสุดวิมุตติพระนิพพาน มีใจเท่านั้นเป็นผู้สัมผัสเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้อบรมใจซึ่งเป็นภาชนะอันเหมาะสมกับธรรมอยู่แล้ว ให้ได้สัมผัสสัมพันธ์ธรรมเข้าไปโดยหนักตั้งแต่สมาธิธรรมนะ สมถะวิปัสสนาความสงบความรู้แจ้งเห็นจริงใครจะเป็นคนรู้แจ้งเห็นจริงถ้าไม่ใช่ใจ สมถะใครจะเป็นผู้สงบถ้าไม่ใช่ใจ สมถะธรรม เจอความสงบเข้าไปใจรู้เอง เจอปัญญาเข้าไปใจก็รู้เองเจอวิมุตติหลุดพ้นไปใจรู้เองเพราะใจเป็นผู้สัมผัสสัมพันธ์ใจผู้รับทราบเพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายจึง มีใจเท่านั้นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ ตาหูจมูกลิ้นกายไม่สามารถยืนยันธรรมทั้งหลายว่ามีอยู่อย่างไรบ้างมีอยู่ที่ไหนได้เลย มีใจเท่านั้น ถ้าเราอยากจะทราบว่าธรรมมีอยู่มากน้อยจนกระทั่งถึงความมหัศจรรย์แห่งธรรมนะให้ปฏิบัติจิต พยายามฝึกหัดดัดแปลงหรือทรมานจิตตัวพยศด้วยอำนาจของกิเลสพายพยศนี้ให้มันหายพยศลงไปโดยลำดับ เราจะเห็นความดีงามของจิตแสดงตัวขึ้นโดยลำดับในขณะเดียวกันก็ธรรมนั่นแหละพาให้แสดง ขึ้นภายในจิตนั้น วันนี้ก็เทศให้ฟังพอสมควรละไม่ได้เทศมากอะไรนั่นละ มันเพราะมันเทศมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่รู้มันตอนนั้นยังไม่เริ่มรับเริ่มรับทานนะมั้ง ไม่ได้นะโมมันจะเลื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ อาที่นี่จะรับศีลก็ได้ใครจะรับศูนย์ก็รับรับศูนย์ก็แล้วแต่ รับเอาไปแล้วไปแหลกหมดแล้วรับศูนย์ เออทำลายแหลกหมดรับศูนย์หน่อยมั้ง สิ่งที่โลกเขาพูดไม่ได้หลวงตาพูดได้สบายเลย ตรงนี้ธรรมดาเขาไม่พูดเลยหรอกเขาอายกัน ก็เรื่องมันเป็นอย่างนั้นจะไปไปอายมันเรานำมาเรื่องมาพูดมันจะอายไปทำไมใช่ไหมที่มันเป็นมันร้ายยิ่งกว่าเรา มันยังเป็นได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าจะอายก็อีตาท่านอายก็มากกว่าเราเนี่ยเราพูดด้วยอีตาท่านมันจะไปอายที่ไหน อีตาอายอ่ะกับอีตาต่อรถเขานั่นน่ะ อืมมันน่าอายจะตายมันทำเอง มันก็ไม่เห็นอายมันไม่จะกลัวแล้วล่ะอายที่เราเก่งเลย เราพูดเรื่องของมันตามความจริงมันไม่อายก็ทำไมเนี่ย หลวงตาเมื่อเนี่ย มาเทศไปเทศไปเทศไป พอมันมีนิทานนั้นมาทำผักปั๊บนำนิทานนี้ออกมาเป็นเครื่องประกอบปั๊บปั๊บแล้วผ่านผ่าน พอดีไป ไปถึงนั้นไปสัมผัสนั้นยกนิทานนั้นออกมาประกอบปั๊บปั๊บคือประกอบเครื่อง ตอบรับกันเนี่ยเพื่อผลประโยชน์มันก็ได้เด่น ความรู้อะไรมันจะได้เด่น แล้วก็ผ่านผ่านไป ถามว่ามีอะไรก็เหมือนไม่มีอะไร อยู่ๆเราไม่เคยพูดแม้แต่อยู่ในวัดพระเณรเรานี่เรายังไม่เคยพูดอยู่ว่า เรื่องเรื่องจะพูดนิทานนั้นนิทานนี่พระฟังนี่ไม่มี แต่ถ้ามันสัมผัสเราไม่ต้องว่าพระว่าเณรใครก็ตามพูดได้สบาย คือเราเอาเหตุเอาผลเท่านั้นเราไม่พูดเพื่อความคึกคะนองอะไรเนี่ย เราพูดเอาเหตุเอาผลสอนคนให้เป็นคติ ต่างหาก เราไม่พูดเพื่อความคึกคะนองนี่ เพราะเราจึงไม่อาย พูดไปได้สบายตามเหตุตามผล ในเรื่องการสอนคนที่จะสอนไปในแง่ไหนที่จะไปซึ่งจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง สมเจตนาเราผู้สอนให้เข้าใจ เรื่องเท่านั้น มันจะสอนพูดเลยใครจะรับศีลก็รับก็บอก ใครจะรับศีลก็แล้วแต่ ทำไมถึงว่ามีทั้งศีลทั้งศีลก็หรือไม่มีอะไรมากส่วนมากจึงมีแต่ศีล ศีลมีได้ที่ไหนพอรับจากท่านไปแล้วก็ไปยำแหลกหมดจะให้เป็นแกงก็เป็นไม่ได้ให้เป็นลาบก็เป็นไม่ได้จะให้เป็นปุ๋ยนั่นเรียก เป็นได้ มันจะมีศีลติดตัวรับไปแล้วเอาไปทำลายแหลก แล้ววันหลังมาขอใหม่ไม่ยังพันเตถูกใครจะไปเป็นเศรษฐีศีลมาจากไหนมาให้คนมานั่งหนาใช่ไหม เอาไปย่ำจีจีแหลกหมดแล้ววันหลังมามายังพันเตอยู่นั่นน่ะ นี่แหละเขาเรียกรับศีลเข้าใจไหมล่ะ นี่คือรับศีลถ้ารับศีลก็รับไปแล้วตั้งใจที่ปฏิบัติตามมันเรียกรับศีล มันมีทั้งสองอย่างแต่คนไม่ได้พูดว่ารับศีลเป็นยังไงทั้งทั้งที่ตัวการมันสำคัญมันเป็นตัวสังหารศีลให้แหลกมีอยู่เยอะ เชื่อไหมว่ามี ฮะ เชื่อเหรอเขาไม่เชื่อนะมันเป็นจนแต่เราจะไม่พูดนะ ฮะเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะมะนังนิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ที่สามนี่ผู้รักษาศีลห้าว่ากามเม ผู้รักษาศีลอุโบสถก็ว่าตามท่าน อาภิรัญจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นี่ถึงห้าจบเพียงแค่นี้ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัตตังรุตวาดิโตผู้กนัตนะมาลายันทะเวปนะ หารณะมันดนะมุโหตนะทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ กายพยนะมหาพยานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มานะตาสิกขาปดังอัตติตังรัตติรังอุโตสะระเสนะสาตังรัตติจบามิ ที่เวนะสุตินันติสีเลนะโหสัมปดาที่เวนะนิสังยันติตัสมาที่ยังนิโสทะเว นี่ที่ใจถึงความพร้อมกันนะที่นะพูดถึงความพร้อมกัน จากกันไปจากจาก